สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้เรามาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ เนื้อหาในวันนี้นะคะ คุณครูจะพามาเรียนสร้างรูปห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมกันนะคะ เรามาดูกันได้เลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะที่เราจะต้องทำในวันนี้นะคะ ก็คือการเลือกสไปรท์คุณครูเบื่อตัวแมวเหมียวแล้วตรงนี้นะคะ เรามาเลือกสไปรท์ที่เราอยากได้กันดีกว่าค่ะ ไป choose a sprite นะคะ มาเลือกได้เลยนะคะ จะเอาตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ วันนี้เอากบดีไหมคะนักเรียน เอา frog เอากบดีไหมคะ หรือจะเอาจีก้า หรือจะโกโบอ่ะคุณครูเลือกโกโบก็ได้ค่ะ เลือกขึ้นมาโกโบขึ้นมา ถ้าเราอยากให้โกโบมีขนาดเล็กลง เราก็มาเลือกเปลี่ยนขนาดตรงนี้นะคะ ลบจาก 100 ลองเป็น 50 ดูนะคะ แล้วก็คลิกตัวโกโบก็จะเปลี่ยนขนาดให้เรา นักเรียนเห็นไหมคะ เสร็จแล้วถ้าอยากให้ขยายตัวเป็นตัวใหญ่ขึ้น เราก็ไปเลือกขนาดตามที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วก็คลิกนะคะ ตัวโกโบก็จะเปลี่ยนขนาดตามที่เราต้องการนะคะ วันนี้คุณครูจะเอาขนาดเล็กนะคะ คุณครูจะเอาขนาด 50 นะคะ คลิกเลยค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกทำงานนะคะ ให้ตัวโกโบทำงาน เราก็ไปที่บล็อกคำสั่งแรกเลย ก็คือบล็อกคำสั่ง เมื่อคลิกธงเขียวใช่ไหมคะ ไปที่บล็อกคำสั่งเหตุการณ์ค่ะ เหตุการณ์นะคะ เสร็จแล้วคุณครูก็จะให้ตัวโกโบนี้อยู่กึ่งกลางหน้าเวทีนะคะ ให้ x เป็น 0 y เป็น 0 นะคะ เราก็ไปที่เคลื่อนไหวค่ะ ไปเลือกที่ไปที่ x กับ y ตรงนี้นะคะ ให้เปลี่ยนเป็น 0 นะคะ 0 y 0 เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนตามนะคะ ตัวโกโบก็จะมาอยู่ เห็นไหมคะ x 0 y 0 ข้างล่างเวทีก็จะเปลี่ยนตามที่เรากำหนดเลยนะคะ เสร็จแล้วเรามาเลยค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มทำบล็อกคำสั่งของเรานะคะ เราจะสร้างรูปห้าเหลี่ยม อันดับแรกเลยเราไปที่ปุ่มควบคุม ไปเลือกทำซ้ำมาไว้เลยนะคะ เราจะสร้างรูปห้าเหลี่ยมเราก็เปลี่ยนจาก 10 เป็นทำซ้ำ5 รอบนะคะ 5 ครั้ง เสร็จแล้วเราก็ไปให้ตัวละครเคลื่อนที่เราก็ไปที่บล็อกเคลื่อนไหว ไปเคลื่อนที่ลากเคลื่อนที่มาใส่นะคะ 100 นะคะ 109 และหันขวา กี่องศาคะนักเรียน ห้าเหลี่ยมจะมีขนาดแต่ละมุมเท่ากับ 72 ก็คือ 360 หาร 5 นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วเราจะให้ตัวละครเคลื่อนที่ช้าลง เราก็ไปที่บล็อกคำสั่งควบคุม ไปเลือกรอ 1 นาทีนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าคุณครูยังไม่ได้ใส่บล็อกอะไรลงไป นักเรียนลองดูและสังเกตดูนะคะ บล็อกปากกาใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ใส่บล็อกปากกา ตัวละครก็จะทำงานแต่ไม่มีเส้นปากกาเกิดขึ้น นักเรียนลองดูคลิกที่ธงเขียวดู เห็นไหมคะ ไม่มีเส้นปากกาเกิดขึ้นเลยใช่ไหมคะ ฉะนั้นเราต้องมาใส่บล็อกคำสั่งปากกาไปเลือกลบทั้งหมดขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็จะลดปากกาเหมือนเดิมค่ะ เหมือนคำสั่งการสร้างรูปสี่เหลี่ยมเลยนะคะ แล้วก็ไปที่ตั้งค่าสีปากกา ให้ปากกาเลือกสีปากกาได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ลองเลื่อนหาดู เราจะชอบสีอะไร คุณครูเอาสีเหลืองจะชัดไหมคะ โอเค ลองเล่นดูนะคะ คลิกที่ธงเขียว เป็นรูปห้าเหลี่ยมแล้วเห็นไหมคะ สังเกตว่าคุณครูเลือกสีเหลือง ปากกาไม่ชัด เส้นปากกาไม่ชัด คุณครูจะมาเปลี่ยนขนาดปากกาให้เป็นตั้งขนาดปากกานะคะ เอาสัก 5 นะคะ ดูนะคะ นักเรียนดูนะคะว่าขนาดปากกาจะเปลี่ยนไปไหม คลิกค่ะ ดูค่ะ ขนาดปากกาก็จะใหญ่ขึ้นตามที่เราตั้งค่านั่นเองนะคะ ให้นักเรียนไปลองสร้างรูปห้าเหลี่ยมดูนะคะ และหกเหลี่ยมดูนะคะ หกเหลี่ยมเราก็จะเพิ่มตรงไหนคะนักเรียน ไปเพิ่มเปลี่ยนตรงนี้ก็พอนะคะ เปลี่ยนเป็น 6 นะคะ และจำนวน 9 ก็เหมือนเดิมนะคะ ขนาดองศา 6 เหลี่ยมก็จะเป็น 6 360 หาร 6 ก็จะเป็น 60 ใช่ไหมคะ ลองเล่นดูนะคะ เปลี่ยนสีปากกาใหม่นะคะ เปลี่ยนสีปากกาใหม่ อันอื่นเราไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ นักเรียนคลิก เห็นไหมคะ ก็จะเปลี่ยนไปตามโปรเจกต์หรือตามบล็อกคำสั่งที่เราสร้างขึ้นมานะคะ จากห้าเหลี่ยมก็จะเป็นหกเหลี่ยมง่ายๆเลย เราไม่ต้องไปทำอะไรมากนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ การสร้างรูปวงกลมค่ะ สวัสดีค่ะ